บทที่เจ็ดรอบที่หนึ่ง อิติปิโสภะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูตอนุตตโรปริสธรรมสารถี สัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติบทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิธิติโพนิยุหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆยายาปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆ ยาสีทังจตาลีปุจิสุยุคานิอัฏฐาปุริสุคลาเอสาภวโตสาวสังโฆอาหุเนโยปะหุเนโยทักขิเนโยชาลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามานีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปาสันติทิเนหังมาตาปิตาวะอรหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเดเทโวสุโปเทจิกินจิเทโวเยสักโปปัจชังทัสมิง กินเนวาคติทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสเพชนาพหูชนาปิยังมามะ บทที่สิบเอ็ดสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธาจชินาสุนานัสสันตุปทวาสเพทุขาบุเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปายิราหูปัสสมนังธรรมเตชนะสุตินานัสสันตุปทวาสเพพยาบุเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนะอุสถังอุตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตชนะสุนานัสสันตุปทวาสเพโรคาวุจเมนตุเต รอบที่สองบทที่เจ็ดอิติปิโสภวะทางสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาทิมนุสานังพุทโธภวติบทที่แปดสวากขาโตภวตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังวิธิติโพมิโยหิติ บทที่เก้าสุปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆยายาปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆยะหิทังจตาลีปุจิสุขานิอัฏฐปริสุขลาเอสาวโตสาวสังโฆอาหุนโยทักขินโยชลิกลินิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติบทที่สิบจินดามานีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัมโปสัตถุโนทีปังกาเดเทโปสุโปเทจิกินจิเทโวเยสักโปปัจจมาสมิงกินเนวะหตาปิตังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังสนัญญเยมณีจินดาปิยังตถะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมามา บทที่สิบเอ็ดสักกตวาพุทธรัตนังโอสหังอุตมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธาตชินาสุตินานัสสันตุปตวาสัพเพทุขาวุจเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสหังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมตชินาสุตินานัสสันตุปตวาสัพเพพยาวุปชเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสหังอุตมังวรังอหุนยังปะหุนยังสังฆาตชินาสุตินานัสสันตุปตวาสัพเพโรคาวุจเมนตุเตรอบที่สามบทที่เจ็ดอิติปิโสภวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภวติ บทที่แปดสวากขาโตภวตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกหิปัสสิโกปนายิโกปจิตังทิติพลโยหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆยายาปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภวโตสาวสังโฆยะทังจตาลีปุริสยุคานิอัฏฐปุริสยุลาเอสาวโตสาวสังโฆอาหุนโยทักขินโย อาหุนโยปะหุนโยทักขินโยชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญขิตังโลกัสสติบทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังยาสังหาสังโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตวะอรหังปะโพตัญจะมหาราชาถวังมัมโปสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทจิกินจิเทโว เยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนายเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนะพหุชนะปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธาจชนะสุนันนะสันตุปะ ปัทวาสัพเพทุขาวุชเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมตชนะสุนันนะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุชเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเจชนะสุ สังฆาจชนะสุนันนะสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุชเมนตุเต บทที่สิบสองชายาชนากตาพุทธาเชตวามารังสวาตังจตุสัจจะสะพังละละสัง เยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธา อัฏฐวิสตินะกะนะนายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธะเกเตมนุสสาราสีเสปฏิมทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมภคุณากโรหาทายเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปฏิภาภาคัสมิง โมคาลาโนจะวามะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาหุงอนันจาลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกตะโสปฏิภาคัสมิงสุริโยวาทะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงภะคะโว กุมารกัสสโปเท รามหาสีมเหสีจิตตมะทะโกโสไมหังวาทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมากโรอุปารินันทศิวรีเทระปัญจหิเมชาตา นาราเตตินรกามามะสีสาสีติมหาเทระวิชิตาชินะสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาสรันตาสีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตตกังอาชักขังปัจฉโตอาสีวเมอังคุริมาระกังคันธโมระปะริตัญจะอาทานะติยะสุตตกังอากาเสชะตังเออาสีเสสาปการิสันติตาชินานา นาวระสังยุตตาสัตตปะการะลังกตาวาตปิตาทสัญชตาภาริพหิรัตนันทุปัทวาอาเสสาวินะวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสะโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรมัชชิหิ วิหะรันติงมหิตะเรทะสาปะเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติบทที่สิบสามพาหุงสหัสสมะพินิมิตสาวุธันตังคีเมฆรังอุทิตะโคลสะเสนะมรังทานาทิธรรมาวิชินาทิตวามนินโทตันเตสสะพระมันตุเตชมังคารานิมาลาติเลกะมะพิยุ ทิตะสัพพารติงโครัมปะนาคะวะกะมะมัตมะขะ มะทัตถายัก ยักขังขันติสุทันตวิชินาทิตวามุนินโทตันเตสสะพวันตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอิติมัตตภูตังทวะคิกะมัสสานินิวะ สุทารุนันตังเมตัมภูเสกะวิชินาทิตวามุนินโทตันเตสสะพวันตุเตชยมังคลานิอุคิตะขะคมหิทัถะสุราธานันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอินทีสังอินตีพิสังขตมาโนชิตวามุนินโทตันเตสสะพวันตุเตชมังคลานิ กันวานะกัฏฐมุทธะลังอิวาคพินิยาจินยายะทุทุถะวาจานังชนากายะมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตสสะพวันตุเตชมังคลานิสัจจังวิหายะมัตติสัจจะกวาทะเกตุงวาทะพิโรปิตะมังนางอติ อติอันถภูตังปัญญาปฏิปาชลยิโตชิตวามุนินโทตันเตสสะพวันตุเตชมังคลานินันโทปนันทภูชะคังวิภูทังมหิทิงปุตเตนะ เทระภุชะเคนะทะมะปะยันโตอินโทปะเทสะวิชินาทิตวามุนินโทตันเตสสะพวันตุเตชมังคลานิ ทุกขถาทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐะถาหัตถังพรัมมังวิสุทธิสุติมิทธิภกาภิธานังญาณคะเหนะวิชินาทิตวามุนินโทตันเตสสะพวันตุเตชมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัฏฐคทายโยวาจาโนทินะทิเนสารเตมะตันทีหิตวาหิตวานะเนกวิทิทิ กวิวิธานิจุปัฏฐานิ โมขังสุขังอธิคเมนะนิโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพะปนินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมพุทธิมุ นะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุหนติเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิหโยโหหิ ยาสัสสุชยมังคะเรอปาราชิตาบัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมกทาติสุนัขขันตังสุมัคครังสุปทาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทาขินาปทาขินานิกตวันละ นาระพัพันเทปทาขิเนภวันตุสัพพมังคารักรักขันตุสัพพเทวตาสัมภานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตเตภวันตุสัพพมังคารักรักขันตุสัพพเทวตาสัมภานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารักรักขันตุสัพพเทวตาสัมภานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ยาเทวตาสันติ วิหาร วาสินีทูเปคะเรโพธิตาเรตะหิงตะหิงตัมธัมมะเทนะ ธัมมะ ทาเน ธัมมทาเนนะภาวันเตปุชิตาสุทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะ ภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปะนะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสถะ ชตาอัฏฐ โวปปาติกานินญานิกังธัมมวารังปจิเตจะเตสัมเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาติจิรังสตังธัมโมธัมมัฏฐทาจะปุคาราสังโฆโหนตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปานุเนยมะธัมเมอาริยิปอริยปะเวทิเต ปะสันโนนาโหนตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุธิภาวยะสัตตานังสมิตังเน ตุเมทะนัง เมทนิงมาตาปิตาจะอริยชังนิจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าทุกขปตาจะนิจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัมเพปิปะนิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวมนุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุ สัทธายะสีลังลักขันตุสัพทาภวนาภิรตาโหนตุสันตุเทวตาคตาสัมเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกายนันจะยังพารังอะระหัน ตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก โหนตุสัพพังสุมาคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนะสุจิโหนตุนิรัตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภานุภาเวนะสุจิโหนตุนิรัตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะสุจิโหนตุนิรัตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการแสดงบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการบทสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีและยอดเศรษฐีและพระครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งสามทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ